สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เนื้อหาหลักๆเลยก็คือการแก้สมการหรือว่าการหาคำตอบของสมการนั่นเอง แต่ว่าสมการที่เราพูดถึงนั้นจะต้องเป็นสมการที่มีรากที่สองหรือว่ากรณฑ์ที่สองเนี่ยอยู่ในสมการด้วย ซึ่งจะมีหนึ่งพจน์สองพจน์หรือว่าสามพจน์ก็ตาม ครูก็จะสรุปนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับนักเรียนว่าถ้านักเรียนไปเจอโจทย์ที่อยู่ในลักษณะแบบนี้นักเรียนจะมีแนวทางหรือว่าวิธีการใดที่จะทำให้ง่ายที่สุดนะครับ เราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปแก้สมการนะครับ อยากให้นักเรียนมาทำความเข้าใจตัวนี้ก่อนนะครับ นักเรียนจะได้เห็นภาพรวมของการแก้สมการในกรณีที่มันมีรากที่สองหรือว่ากรณฑ์ที่สองนะครับ ซึ่งครูสรุปมาให้ทั้งหมดห้าข้อนะครับ แต่ละข้อเนี่ยก็มีความสำคัญแล้วก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็เป็นเหตุผลที่เราจะได้รู้ว่าทำไมเราต้องดำเนินการนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ คำตอบตัวแปรจะต้องไม่ติดรูทอันนี้คือความเข้าใจแบบเบื้องต้นเลยนะครับว่าเมื่อเราดำเนินการแก้สมการในเรื่องนี้แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วคำตอบต้องไม่ติดรูทนะหมายความว่ายังไงนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้านักเรียนแก้สมการข้อนี้ นักเรียนเห็นว่าตัว x นะครับอยู่ในพจน์ที่มันมีรากที่สองหรือว่ากรณฑ์ที่สองอยู่ด้วยนะครับ นักเรียนต้องดำเนินการนะครับ แก้สมการออกมา แล้วสุดท้ายนะครับ นักเรียนต้องหาว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือตรงนี้เลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวแปรจะต้องไม่ติดรูทนะครับ คราวนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ เราดำเนินการอย่างไรครับ นี่เลยครับ ข้อที่สองนะครับ รากที่สองหรือว่ารากที่ n เนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะครับ เราจึงต้องเปลี่ยนรูปมันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ รากที่สองของ a นะครับ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ก็คือ a ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะครับ เราจึงมาข้อสามเลยครับ ใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังเนี่ยมาช่วยในการแก้สมการ มาช่วยยังไงครับ เราต้องการแค่ตัวแปรเนาะ เราไม่ต้องการเลขชี้กำลังที่มันเป็นหนึ่ง สองแบบนี้ เราจึงต้องใช้วิธีการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะมาช่วยในการแก้สมการ พอยกกำลังสองเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับสิ่งที่เราต้องดำเนินการนะครับ บางข้อเราอาจจะต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ เราจะสังเกตได้ไงว่าข้อไหนต้องใช้นะครับ ก็คือเมื่อเรายกกำลังสองเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ถ้ามันมีพจน์ใดพจน์หนึ่งที่มันเป็น x กำลังสองนะครับ ก็แปลว่า เราจะต้องแยกตัวประกอบละนะ หรืออาจจะแค่ดึงตัวร่วมนะครับ ในกรณีที่มันมีสองพจน์นะครับ แต่ถ้าเกิดมีสามพจน์ปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็ต้องแยกให้เป็นสองวงเล็บนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราใช้เยอะมากเลยก็คือสูตรนี้เลยนะครับ หน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองนะบวกสองหน้าหลังหรือว่าลบสองหน้าหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนะครับ อันนี้จะใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดตรงนี้เป็นบวกนะครับ พจน์กลางตรงนี้ก็เป็นบวกด้วย ถ้าตรงนี้เป็นลบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลบด้วย แค่นี้เองนะครับ และสุดท้ายเลยก็คือนักเรียนอย่าลืมตรวจคำตอบนะครับ เพราะว่าคำตอบที่เราได้จากการแก้สมการเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบจริงๆของสมการนั้นนะ อาจจะเป็นแค่หนึ่งคำตอบนะ หรือข้อนั้นอาจจะไม่มีคำตอบเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อได้คำตอบมาแล้ว อย่าลืมตรวจคำตอบด้วยครับ สำหรับกรณีที่หนึ่งเนี่ยครับ ก็คือกรณีที่สมการนั้นนะครับ มีรากที่สอง หรือว่ากรณฑ์ที่สองเนี่ยอยู่หนึ่งพจน์นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องยกกำลังสองแค่หนึ่งรอบนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้สมการได้แล้วนะครับ วิธีการนะครับก็คือนักเรียนจะต้องทำให้พจน์ที่เป็นรากที่สอง หรือว่ากรณฑ์ที่สองเนี่ยอยู่พจน์เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนเห็นว่านี่เลยนะครับ มีพจน์ที่เป็นรากที่สอง หรือว่ากรณฑ์ที่สอง และยังมีค่าคงที่อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนรูปสมการสมัยนะครับ นะก็จะได้เป็นนะครับ x ลบหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับ สี่ บวกด้วยหกนะครับ ฉะนั้น x ลบหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสิบนะครับ เหตุผลที่เราจะต้องเปลี่ยนรูปสมการนะครับ แล้วทำให้พจน์ที่ติดรากที่สอง หรือว่าติดกรณฑ์ที่สองเนี่ยอยู่พจน์เดียว เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราจะยกกำลังสองเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ ถ้าเรายกกำลังสองปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าสู่เลยว่าหน้ากำลังสอง แล้วก็จะมีหลังกำลังสองนะครับ แต่อย่าลืมว่ามันจะมีพจน์กลางอยู่ด้วยนะครับ พอมีพจน์กลางปุ๊บนะครับ ก็แปลว่า square root หรือว่าไอ้รากที่สองของเราเนี่ยมันก็จะไม่หายไปนะครับ มันก็ยังอยู่อยู่ดี เพราะฉะนั้นนะครับ เราจึงต้องเปลี่ยนรูปสมการนะครับอ่ะเมื่อเปลี่ยนรูปสมการเสร็จร้อยปุ๊บนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้วิธีการยกกำลังสองครับ นะยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ พอยกกำลังสองปุ๊บนะครับนักเรียนเห็นว่านะตรงนี้ครับ นะเนี่ยมันก็คือ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ พอมายกกำลังสองปุ๊บนะครับเนี่ยเลขชี้กำลังคูณกันตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งหรือนะครับนักเรียนจะทำความเข้าใจง่ายๆเลยก็คืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันอยู่ใน square root นะครับเมื่อยกกำลังสองเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็จะได้ตัวข้างใน เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้นะครับจึงได้เป็น x ลบหนึ่งนะครับก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้น x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับนักเรียนอย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะครับ นักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับไปแทนค่าเลยนะครับก็จะได้เป็น นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับลบออกหนึ่งนะครับนะตรงนี้ก็จะได้หนึ่งร้อยนะครับรากที่สองของหนึ่งร้อยก็จะมีค่าเท่ากับสิบนะครับลบออกหกเท่ากับสี่นะโอเคข้อนี้แปลว่าคำตอบที่เราได้จากการแก้สมการก็เป็นคำตอบของสมการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะคำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ x เท่ากับหนึ่งร้อยหนึ่ง สำหรับกรณีที่สองนะครับก็คือในกรณีที่ในสมการนั้นนะครับมีพจน์ที่เป็นรากที่สองหรือว่ากรณที่สองเนี่ยอยู่สองพจน์นะครับซึ่งสามารถแยกย่อยออกเป็นสองกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือในสมการนั้นนะครับมีเฉพาะ พจน์ที่อยู่ในรูปของรากที่สองหรือว่ากรณที่สองเท่านั้น อย่างเช่นข้อนี้เลยครับนักเรียนเห็นว่าเนี่ยมีสองพจน์นะครับแล้วก็ไม่มีพจน์อื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทำก็ง่ายมากเลยครับคือนักเรียนจะต้องเปลี่ยนรูปสมการนะครับโดยที่ทำให้รากที่สองหรือว่ากรณที่สองเนี่ยอยู่กันคนละข้างของสมการนะครับถ้าอยู่กันคนละข้างของสมการแบบนี้แล้วนะครับนักเรียนก็ดำเนินการได้เลยครับ ยกกำลังสองได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น x บวกเจ็ดนะครับ ก็ยกกำลังสอง ก็จะเท่ากับ สาม เอ็กซ์ นะครับบวกหนึ่งนะครับก็ยกกำลังสองเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่อยู่ใน square root เมื่อยกกำลังสองก็จะได้ตัวข้างในนะครับจึงได้เป็น x บวกเจ็ด ก็จะเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ ก็แก้สมการได้เลยนะครับข้อนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าเมื่อยกกำลังสองเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับไม่มีพจน์ใดที่อยู่ในรูปของ x กำลังสองแปลว่าเราแก้สมการปกตินะครับเอาพจน์ที่เป็น x มารวมกันนะครับเพราะฉะนั้น สาม เอ็กซ์ ลบออก หนึ่ง เอ็กซ์ ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ นะครับ ค่าคงที่นะครับก็รวมกันนะครับเจ็ดลบออกหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหกนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ x ก็มีค่าเท่ากับสามนั่นเอง จากนั้นนะครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่เราต้องดำเนินการก็คือแทนค่าครับ x เท่ากับสามนะครับไปแทนค่าในสมการเลยตรงนี้ก็แทนด้วยสามนะครับ สามบวกกับเจ็ดนะครับก็จะ ได้รูทสิบนะครับส่วนฝั่งนี้ล่ะนะครับสามคูณกับสามนี่ครับสามคูณสามเป็นเก้านะครับบวกกับอีกหนึ่งเป็นสิบเพราะฉะนั้นรูทสิบนะครับเท่ากับรูทสิบนะครับสมการเป็นจริงก็แปลว่าคำตอบที่เราหาได้นะครับหรือว่าได้จากการแก้สมการก็เป็นคำตอบของสมการนี้ครับ และอีกหนึ่งกรณีนะครับก็คือในสมการนั้นนะครับมีพจน์ที่อยู่ในรูปของรากที่สองหรือว่ากรณที่สองเนี่ยสองพจน์นะครับแล้วก็อาจจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งพจน์ก็คืออาจจะเป็นค่าคงที่หรือว่าตัวแปรก็ได้นะครับกรณีนี้นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเรายังใช้หลักการเดิมนะครับก็คือเราจะให้พจน์ที่อยู่ในรูปของรากที่สองหรือว่ากรณที่สองเนี่ยอยู่คนละข้างของสมการนะครับส่วนพจน์ที่เป็นค่าคงที่หรือว่าตัวแปรที่เพิ่มมานั้นอยู่ข้างใดก็ได้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ยกกำลังสองได้เลยนะครับข้อนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนรูปสมการนะครับ x ลบสาม ยกกำลังสองนะครับฝั่งนี้ก็ root x นะครับ ลบสามก็ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อ่าใดๆที่อยู่ใน square root นะครับแล้วก็ยกกำลังสองจะได้ตัวข้างในนะครับก็ได้เป็น x ลบสามนะครับ เท่ากับอ่าฝั่งนี้นะครับก็จะเข้าสูตรเลยครับ หน้า ลบด้วยหลัง ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ หน้ากำลังสองลบด้วยสอง หน้าหลัง บวกด้วยหลังกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอ่าพจน์แรกเลยคือหน้ากำลังสองครับตัวนี้คือหน้าตัวนี้คือหลังนะครับเพราะนั้นหน้ากำลังสองคือ square root x ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเพราะนั้นจะได้ตัวข้างในนะครับจึงได้เท่ากับ x นั่นเองต่อไปนะครับ พจน์กลางนะครับลบสองหน้าหลังครับลบสองหน้าก็คือ root x นะครับหลังก็คือเลขสามนะครับเพราะฉะนั้นพจน์กลางนะครับเราก็เอาค่าคงที่คูณกันนะครับ จึงได้เป็นลบ หก root x นะครับ และพจน์หลังนะครับก็คือสามยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเก้านะครับ จากนั้นนะครับเราเห็นว่าตอนนี้นะครับเรามีพจน์ที่อยู่ในรูปของรากที่สองหรือว่ากรณที่สอง หนึ่งพจน์นะครับนักเรียนจะต้องทำให้พจน์นี้นะครับอยู่ตัวเดียวนะครับ ใครเห็นว่าเอ้ยเครื่องหมายลบเราไม่ชอบเลยนะครับมันช่างหงุดหงิดใจนะครับนักเรียนก็ มาไว้ฝั่งนี้ได้นะครับก็เป็นหก root x นะครับจากนั้นนะครับพจน์ที่เป็นค่าคงที่หรือว่าตัวแปรก็ตามนะครับนักเรียนก็รวมกันเลยนะครับ ลองสังเกตนะนี่ x นะครับตัวนี้ อันนี้มารวมไว้ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบ x นะครับเพราะฉะนั้นพจน์ที่เป็น x ก็จะหายไปนะก็จะเหลือเฉพาะค่าคงที่เนาะอันนี้เป็นเก้านะครับ สามไว้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกด้วยสามนะครับเพราะฉะนั้นจึงได้เท่ากับสิบสองนั่นเอง พอถึงตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถที่จะยกกำลังสองเลยก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีนักเรียนเห็นว่าอันนี้นะครับหกกับ root x เนี่ยคูณกันอยู่นะครับแปลว่าเราสามารถที่จะ ตัดได้เนาะ ตัดตรงไหนได้นักเรียนก็เอาหกหารตลอดเลยครับ เหมือนเอาหกหารตลอดนะเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเท่ากับ root x นะครับฝั่งขวามือนะครับสิบสองหารหกก็เท่ากับสองนะครับ พอถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ยกกำลังสองเลย พอยกกำลังสองตรงนี้นะครับก็จะได้ว่า x ก็จะมีค่าเท่ากับสี่นั่นเองนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่านักเรียนจะต้องตรวจคำตอบด้วยนะโดยการนำสี่ตัวนี้นะไปแทนค่าเลยครับ ฝั่งซ้ายจะได้เป็นนะ square root สี่ลบด้วยสามก็เป็น root หนึ่งนะครับ root หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะฝั่งนี้ ส่วนฝั่งขวานะครับนะก็จะได้เท่ากับ เอาเลขสี่ไปแทนเลยนะครับ root สี่ก็มีค่าเท่ากับสองนะครับสองลบสามเท่ากับลบหนึ่งอ่ะฝั่งนี้เท่ากับหนึ่งฝั่งนี้เท่ากับลบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนะข้อนี้นะครับคำตอบที่เราได้จากการแก้สมการเนี่ย นะไม่ทำให้สมการเป็นจริงเพราะฉะนั้นสี่จึงไม่ใช่คำตอบของสมการนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ คำตอบของเราก็คือ ไม่มี คำตอบ แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าการแทนค่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางข้อนั้นเราหาคำตอบมาได้จากการแก้สมการ แต่อาจจะไม่ใช่คำตอบของสมการก็ได้ครับ และอีกหนึ่งรูปแบบนะครับก็คือในสมการนั้นนะครับ มีพจน์ที่อยู่ในรูปของรากที่สอง หรือว่ากรณฑ์ที่สองเนี่ยทั้งสามพจน์นะครับ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือ จะต้องมีสองพจน์นะครับ อยู่หนึ่งข้างของสมการ และอีกหนึ่งพจน์นะครับ อยู่อีกหนึ่งข้างของสมการครับ เมื่อสมการอยู่ในรูปแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ ยกกำลังสองทั้งสองข้างได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายครับก็เป็น square root สี่ x บวกหนึ่งนะครับ ลบด้วย square root x ลบสองนะครับ ตัวนี้ก็ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เท่ากับฝั่งนี้ครับ square root x บวกสามก็ยกกำลังสองเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเข้าอยู่ในรูปของ หน้าลบด้วยหลัง ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็จะเท่ากับหน้ากำลังสอง ลบด้วยสองหน้าหลังแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนะครับ คราวนี้หน้านะครับก็คือนี่เลยนะทั้งทั้งก้อนนี้เลยนะครับ หลังก็คือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองนะครับ จึงมีค่าเท่ากับนะตัวที่อยู่ใน square root นะครับ ก็คือ สี่ x บวกด้วยหนึ่งนะครับ ต่อไปลบด้วยสองหน้าหลังครับ ก็คือลบสองหน้าก็คือ square root สี่ x บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังก็คือ x ลบสองนะ square root x ลบสองเนาะ แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองครับ ก็จะได้เป็น บวก x ลบสองนะครับ เพราะว่านี่เนาะ พอยกกำลังสองปุ๊บได้ตัวข้างในก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็ยกกำลังสองปุ๊บจะได้ตัวข้างในก็จะเป็น x บวกด้วยสามนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนจะเห็นว่านี้เลยครับ มีพจน์ที่ยังอยู่ในรูปของรากที่สอง หรือว่ากรณฑ์ที่สอง หนึ่งพจน์นะครับ ถ้านักเรียนเห็นปุ๊บ เครื่องหมายลบช่างหงุดหงิดใจนักเรียนก็มาไว้อีกข้างหนึ่งได้เลยนะครับ ก็เป็นสองนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถคูณกันได้เลยนะ นักเรียนจะคูณแบบแจกแจงหรือว่าจะตั้งคูณก็ได้นะครูลองตั้งคูณให้ดูนะ ก็เป็น สี่ x บวกหนึ่งนะครับ คูณกับ x ลบสองนะครับ คูณปกติเลยครับ ลบสองคูณหนึ่งก็เป็นลบสองนะครับ ลบสองคูณกับ สี่ x ก็เป็นลบ แปด x นะครับ จากนั้น x คูณกับหนึ่งก็เป็น x นะครับ x คูณกับ สี่ x ก็เป็น สี่ x กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นะคูณกันก็จะมีผลคูณเท่ากับ square root สี่ x ยกกำลังสองนะครับ ลบด้วย เจ็ด x แล้วก็ลบด้วยสองนะครับ โอเค จากนั้นนะครับนะพจน์ที่เหลือนะครับทั้งค่าคงที่แล้วก็ตัวแปรก็มารวมกันนะครับ ก็จะเป็น สี่ x นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ นี่บวกกับ x ครับ บวก x ครับ แล้วก็นี่มาไว้ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ ลบด้วย x นะครับ จากนั้นค่าคงที่ครับ ก็จะมีเลขหนึ่งตัวนี้ครับ แล้วก็ ลบสอง ลบสอง แล้วก็ลบสามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเรารวมกันนะครับ ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ เพราะตัวนี้ตัดกันเนาะ ส่วนค่าคงที่นะครับ ก็จะได้เป็นลบสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้เลย สอง แล้วก็ square root สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบด้วย เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ ลบด้วยสองนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ นักเรียนเห็นว่าถ้าเราจะยกกำลังสองเลยก็ได้นะ หรือเราจะตัดทอนก่อนเนาะ มันจะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ก็คือตัวนี้เลย นักเรียนเห็นว่าเลขสองตัวนี้มันคูณอยู่นะ กับพจน์ที่อยู่ในรูปของรากที่สองนะครับ ซึ่งแน่นอนมันตัดตัวนี้ได้ ก็เหมือนกับว่าเราเอาสองหารตลอดนะครับ แล้วค่อยยกกำลังครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้นะครับ เวขั้นต้นบรรทัดจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตขยับตรงนี้นิดนึงก่อน นี่ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ จึงกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสองนะครับ ตัวนี้คือเอาสองหารตลอดนั่นเองนะครับ แล้วค่อยยกกำลังสองเนาะ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ นะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เมื่อเอาสองหารตลอดแล้ว สองหายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบด้วย เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ลบด้วยสอง ก็ยกกำลังสองเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเขียนตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ นะ จะได้เป็นนะครับ หน้ากำลังสองครับ ตรงนี้นะ ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง จึงได้เป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ ได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับ ต่อไปนะครับ ลบด้วยสองหน้าหลังนะครับ นะ ลบสอง หน้าคือ สอง เอ็กซ์ นะครับ หลังคือสอง อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ จึงได้เป็น สองคูณสองนะ เป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด ก็ได้เป็นลบนะครับ แปด เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ สองกำลังสองเท่ากับสี่นะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับ ก็ยกกำลังสองปุ๊บจะได้ตัวข้างในครับ โอ้ยง่ายมาก ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับ ลบด้วย เจ็ด เอ็กซ์ ครับ แล้วก็ ลบสอง แค่นี้เองนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ อ่ะ ข้อนี้นะครับ อันนี้ตัดกันเลยนะครับ นักเรียนเห็นว่าตัวนี้นะ นี่ อันนี้อันนี้ตัดกันได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็รวมเลยครับ รวมตรงไหน อันนี้เลยนะครับ อันนี้ลบ แปด เอ็กซ์ อันนี้ลบ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ เรารวมไว้ฝั่งมากเนาะ ก็คือมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ x นะครับ ส่วนค่าคงที่นะครับก็ไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่า อันนี้สี่เนาะอันนี้ไว้ฝั่งนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ หกนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราจะต้องเอาคำตอบที่เราได้จากการแก้สมการเนี่ยนะครับก็คือ x เท่ากับหกเนี่ยนะครับไปแทนค่าดูซินะว่าทำให้สมการเป็นจริงหรือไม่นะครับ เราก็นำ x เท่ากับหกนะครับมาแทนในสมการได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี่คูณกับหกนะครับเท่ากับยี่สิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะได้ห้านะครับลบด้วยนะครับ หกลบด้วยสองนะครับก็เท่ากับสี่เนาะตรงนี้ก็ได้สองครับเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับสามนะครับส่วนฝั่งขวามือครับเราแทนค่าด้วยหกเช่นเดียวกันนะครับหกบวกสามเท่ากับเก้านะครับเพราะฉะนั้น ก็ได้สามเช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากันนั่นก็แปลว่า x เท่ากับหกนะครับที่ได้จากการแก้สมการนะครับเมื่อแทนค่า x แล้วนะทำให้สมการเป็นจริงเพราะฉะนั้น x เท่ากับหกจึงเป็นคำตอบของสมการครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนนะครับสำหรับสามรูปแบบนะครับของสมการที่มีพจน์ที่อยู่ในรูปของรากที่สองหรือว่ากรณฑ์ที่สองเนี่ยอยู่ในสมการด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งพจน์สองพจน์หรือว่าสามพจน์ก็ตามนะครับครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะพอได้ข้อสรุปนะครับหรือว่าได้แนวทางในการแก้สมการ ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ